สนับสนุนโดย PT Max Card Plus คุ้มเต็ม Max ก่อนใคร สมัครเลยที่ PT ทุกสาขาครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review ทุกท่านครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong นะครับ เราอยู่กันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะ วันนี้ที่มาเนี่ยก็เพราะตัวนี้เลย ทุกคนดูโฉมภายนอกเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันก็คือ MU-X RS แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ MU-X RS รุ่นย่อยใหม่นะ เครื่อง 2.2 ลิตร ซึ่งไอ้เครื่อง 2.2 ลิตรเนี่ยก็เป็นเครื่องบล็อกใหม่ที่เขามาเปิดตัวในนาม MAXFORCE นะครับ ซึ่งทาง Isuzu เนี่ยก็เปิดตัวเครื่องตระกูล MAXFORCE นี้มาด้วยกันนะครับ 2 พิกัดก็คือ 2.2 ลิตร และ 3.0 ลิตร ไอตัว 3.0 ลิตรเนี่ยมันก็คือเครื่อง 4J J3 TCX เดิมนี่แหละ แต่ว่ามีเปลี่ยนรายละเอียดเกี่ยวกับกล่อง ECU กับในตัว Wastegate Turbo นิดหน่อยนะ จุดประสงค์ในการพัฒนาเครื่อง 2.2 มาเนี่ยเพราะว่าทาง Isuzu เขาเล็งเห็นแล้วว่าเครื่องยนต์พิกัดเล็กเนี่ยจริง ๆ แล้วมันขายได้นะ ถ้าอย่างในรถกระบะเนี่ยเครื่องพิกัดเล็กพวก1,900เนี่ยจะมียอดขายประมาณ 80%ของยอดขายกระบะทั้งหมด แต่สำหรับรถ SUV พื้นฐานกระบะอย่าง MU-X เนี่ยนะครับเครื่องยนต์พิกัดเล็กเนี่ยจะยังขายได้อยู่เป็นสัดส่วน 70%แล้วเป็นเครื่อง 3.0 จะ 30%เพราะฉะนั้นเครื่อง 2.2 ใหม่ตัวนี้มีความสำคัญกับทาง Isuzu มาก ที่จะมาแก้ปัญหาต่างๆ ที่ลูกค้าเคยบ่นในตัว 1.9 เอาไว้ เรื่องรายละเอียดกับตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เพราะว่า body ที่เห็นนะครับ trim ที่เห็นก็คือ RS เหมือนตัว RS 3.0 ขับหลัง อุปกรณ์นั้นเท่ากันเลย แต่ว่าจุดที่สำคัญนั้นนะครับ อยู่ที่เครื่องยนต์ภายใต้ฝากระโปรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับกับรายละเอียดของเจ้าเครื่อง RZ4F ตัวใหม่ 2.2 ลิตรนี้ครับผม นี่นะครับก็คือหน้าตาของเครื่องตัวใหม่ RZ4F นะครับ RZ4F เครื่อง 1.9 ตัวเดิมนั้นจะใช้รหัสว่าเป็น RZ4ETC นะ อันนี้เป็น RZ4FTC TC ก็คือ Turbo Intercooler นั่นแหละ แล้วก็ขุมพลังใหม่นี้ครับก็จะมีรหัสเรียกขานว่า Max Force นะครับ ถ้า 1.9 เดิมก็จะเรียกว่าเป็นรหัส Blue Power Blue Power เปลี่ยนเป็น Max Force เปลี่ยนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือความจุนะครับ ความจุจาก 1.9 ลิตร เป็น 2.2 ลิตร ซึ่งได้มาจากการเปลี่ยนท่อนล่างใหม่เกือบหมด เสื้อสูบเปลี่ยนใหม่ ลูกสูบก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Ultra Low Friction นะฮะเพื่อลดแรงเสียดทานในการขับเคลื่อน ข้อเหวี่ยงก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนหลายจุดเลย ปั๊มน้ำมันเครื่องก็น่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วย เพราะเขาบอกว่าเครื่องตัวนี้ RZ4F เนี่ย 2.2 ลิตรเนี่ยจะปรับปรุงเรื่องการไหลของน้ำมันเครื่อง ให้หล่อลื่นได้ทั่วถึงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เครื่องเดิมเนี่ยจะมีขนาดปากกระบอกสูบนะครับ 80 มิลลิเมตรแล้วช่วงชัก 94.4 มิลลิเมตร เครื่องใหม่ขนาดปากกระบอกสูบเนี่ยเพิ่มเป็น 83 มิลลิเมตร ระยะชักเพิ่มเป็น 100 มิล คือไอ้ลักษณะที่เป็นเครื่องชักยาวเนี่ยดูก็รู้เลยครับว่าเป็นเครื่องที่จะเน้นแรงบิดรอบต่ำเพราะว่า Isuzu เนี่ยเขามีความตั้งใจนะสำหรับเครื่องบล็อกนี้ ที่จะทำให้มันออกตัวได้ดีขึ้น เรียกแรงรอบต้นได้ดีขึ้น เพราะว่าทาง Isuzu เนี่ยเคลมว่าตั้งแต่1,000รอบต่อนาที แต่เกียร์ไหนไม่รู้นะ ขึ้น dyno แล้วกดคันเร่งอะแรงบิดมาแล้ว 255 นิวตัน ที่1,000รอบนะ แต่แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเดิมชัดเจนนะครับ เครื่อง 1.9 เดิมเนี่ยเขามี 150 แรงม้าใช่ไหมครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาที เครื่อง 2.2 ตัวใหม่นั้นแรงม้าขยับเพิ่มเป็น 163 แรงม้า แรงบิดเพิ่มเป็น 400 นิวตันเมตรครับผม แล้วก็มาที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบ ก็คือแรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้น ในรอบที่ต่ำลงกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับที่ฝาสูบก็มีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะฮะ หัวฉีดของ 1,900 เดิมเนี่ยจะมีแรงดัน 180 เมกะปาสกัลนะครับ ในเครื่อง 2.2 ใหม่นี้จะเปลี่ยนเป็น 250 เมกะปาสกัล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ก็ทำให้เมื่ออยู่ในบอดี้ MU-X นะครับ เครื่อง 2.2 เนี่ยจะมีอัตราสิ้นเปลืองต่ำลงกว่ารุ่น 1.9 10%แต่ถ้าอยู่ในบอดี้กระบะยกสูง Space Cab นั้นก็จะต่างกันประมาณ 10.7 ถึง 11%ราวๆนั้นนะครับผม นี่ก็คือตัวเทอร์โบนะครับ ซึ่งเทอร์โบของตัวใหม่นะครับ ก็เป็นเทอร์โบ EBGS ซึ่งจะมีครีบแปรผันเนี่ยที่ปรับด้วยไฟฟ้าควบคุมโดยกล่องสมองกลนะครับ ตัวยูโร 5 เดิม 1,900 ก็มีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มมาในตัวนี้นะครับก็คือ wastegate ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ wastegate ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา ส่วน DPF ขนาดใหญ่อันเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับ ชุด DPF เนี่ยก็คือมีตั้งแต่ตัว 1,900 ยูโร 5 เลยนะฮะ แล้วนอกจากจะเปลี่ยน wastegate เป็น wastegate ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ได้ข้อมูลมาเพิ่มครับ ตัวเทอร์โบก็เปลี่ยนครับ ผมคุยกับพี่ยุทธนะครับมาพี่ยุทธบอกว่าเทอร์โบของ 2.2 เนี่ยไม่เหมือนของ 1.9 และไม่เหมือนของ 3.0 เป็นไซส์กลางๆ ระหว่าง 2 ความจุนี้นะครับผมเทอร์โบเปลี่ยนแต่ว่าอินเตอร์เดิมนะครับ ถามว่าเครื่อง 2.2 ตัวนี้ถ้า remap ได้กี่ม้า พี่ยุทธบอกว่าแปะกล่องอย่างเดียวนะครับ 245 แรงม้า 515 นิวตันเมตรทำได้ครับผม น่าจะแรงนะ แล้วพอแรงอย่างนี้แล้ว โอ้โห ตัวเกียร์ออโต้ได้เกียร์อัตโนมัติแต่จังหวะด้วยอ่ะ น่าจะแซบเลยแหละ แล้วนอกจากเสื้อสูบจะเปลี่ยนนะ ฝาสูบก็เปลี่ยนด้วยครับ เพราะว่าพี่ยุทธบอกแล้วว่าถ้าจะใช้กับลูกสูบแบบ High Swirl เนี่ย ฝาสูบต้องเปลี่ยนตามลูกสูบครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะเนี่ยจะเป็น transmission L-B 500 นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับจะเป็นรหัส MVL 6K ครับผม แล้วก็นี่ timing gear and chain คืออะไร คือไม่ต้องถามหาสายพานจุ่มน้ำมันเครื่องใน Isuzu นะครับ เป็นเฟืองกับโซ่เหล็กกล้าครับผม และนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปในตัว 2.2 ลิตรนะครับ ก็คือระบบส่งกำลังครับ ใน MU-X RS นะครับ ถ้าเป็นตัว 2.2 ลิตร คุณจะได้เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะใหม่ เขาบอกว่าเป็นรหัส LB 500 ผมเดาว่าเป็นของ Aisin ซึ่งอัตราทดเกียร์ของเกียร์ 8 จังหวะลูกใหม่นี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ เกียร์ต้นนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 จัดกว่าเดิม แล้วก็มีเกียร์ 4 เกียร์ 5 เกียร์ 6 เนี่ยเรียงอัตราทดให้ชิดขึ้น โดยที่เกียร์ 2 เกียร์สุดท้ายคือ 7 กับ 8 จะเป็น overdrive โดยที่เกียร์ 8 นั้นอัตราทดรวมๆเมื่อเทียบกับ 6 speed ตัวเดิมนั้นนะครับ ก็จะเท่าเดิมนะครับ เท่ากับว่าวิ่งความเร็ว100เดิมใช้รอบเท่าไหร่ เกียร์ 8 speed ก็คือจะใช้รอบเท่าเดิม เท่ากับว่าลักษณะการเซตเกียร์ 8 จังหวะตัวนี้ทำมาเน้นช่วงต้นกับช่วงกลาง ให้มีอัตราทดที่ชิดขึ้นนะครับทำให้รถสามารถเร่งแซงได้ต่อเนื่องขึ้นครับผม เกียร์ธรรมดายังเป็น 6 จังหวะอยู่ แต่ทุกเกียร์ยกเว้นเกียร์ 4 จะเปลี่ยนอัตราทดใหม่นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับเครื่อง 2.2 ลิตรที่มีช่วงกำลังกว้างขึ้น ก็คือทุกเกียร์แหละ ยกเว้นเกียร์ 4 อัตราทดจะยาวขึ้นนะฮะในเกียร์ธรรมดา มาดูภายนอกของรุ่น RS 2.2 กันหน่อยนะครับ คือถ้าใครดูคลิปในช่องผมนะ ตัว 3.0 RS ที่เคยทำไปนะ ออปชันเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2002 นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ automatic 8 จังหวะ แล้วก็มีแต่ขับเคลื่อนล้อหลัง 2.2 จะไม่มีขับ 4 นะครับผม ไฟหน้ากับกระจังหน้าเป็นสไตล์สปอร์ตแบบ RS นะครับ โลโก้แซมสีเขียวทุกอย่างเหมือนกับรุ่น 3.0 นะครับผม ล้ออลลอยนะครับ ขนาด 20 นิ้วลายเฉพาะรุ่นของ RS นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับรุ่น 3.0 เลย ยาง Bridgestone Dueler HT 684 2 ครับผม กระจกมองข้างนะครับก็เป็นสีดำนะครับตามสไตล์ RS ด้านท้ายนะครับแบบ RS ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ แต่ในเรื่องออปชันของฝาท้ายไฟฟ้าออปชันอื่นๆใดเนี่ยก็คือลอกแบบตัว 3.0 RS มาเลยนะฮะ อันนี้ก็คือภายในคร่าวๆนะ กล้อง 360 มีให้ระบบ ADAS มีให้ ระบบประคองรถให้อยู่ในเลนมีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว 2.2 ลิตรนี้ พูดง่ายๆเลยก็คือถ้าใครไม่ได้อยากจะเน้นแรงมากเนี่ยคุณซื้อตัว 2.2 ลิตรนะครับพอเลยนะครับสำหรับเจ้า MU-X นี้นะฮะ ก่อนที่จะไปลองขับกันนะครับ ผมต้องเรียนแจ้งนิดนึงนะครับว่าขุมพลัง 2.2 ลิตร MAXFORCE ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ใน MU-X RS นะ MU-X จะเป็นรุ่น Active รุ่น Elegant รุ่น Ultimate มีหมดเลยนะครับ คุณเลือกได้ 2.2 ลิตร แต่ว่าเครื่อง 2.2 ลิตรเนี่ยจะไม่มีการจับคู่กับระบบส่งกำลังที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ที่ผ่านมานั้นตัวเครื่อง RZ4E นะครับ ตัว 1.9 ลิตรเนี่ยมีข้อดีในแง่ของความประหยัดนะครับ เวลาวิ่งทางราบ แล้วก็เป็นเครื่องที่ modify ได้ง่าย มีอู่มีช่างซ่อมทำให้เยอะแยะนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่เอาจริงๆแล้ว ถ้าใช้เดิมๆนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ เครื่อง 1.9 เดิมเนี่ยสิ่งที่คนที่เขาใช้แล้วเขาบ่นๆกันมานะครับก็คือเรื่องของแรงบิดรอบต่ำเนี่ยมันน้อยไปนิดนึง แล้วก็คันเร่งเนี่ยเขาเซตมาในสไตล์แบบเน้นประหยัดอะพอกดไปปุ๊บต้องรอสักพักหนึ่งกว่าคันเร่งมันจะรับรู้คำสั่งแล้วมันจะไปเนี่ยทำให้เวลาเอาเครื่อง 1.9 เนี่ยไปอยู่ใน body รถหนักบรรทุกเยอะ หรือว่าพวกรถกระบะที่บรรทุกใส่ท้ายเยอะๆเนี่ยแล้ววิ่งขึ้นเขาจะรู้สึกว่าการบังคับควบคุมรถเนี่ยมันไม่ได้ดังใจ ก็หวังว่าเครื่อง 2.2 ตัวใหม่ มันจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ลองขับในสนามเนี่ยก็คงพอได้รู้แหละครับว่าเครื่องตัวใหม่ 2.2 ลิตร MAXFORCE ตอบสนองดีขึ้นกว่าตัวเก่าไหม ตามไปชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองขับในสนามกันนะครับ กับเจ้า MU-X โฉม RS MAXFORCE 2.2 ลิตรนะฮะ ไม่มีโหมดสปอร์ตให้กดนะครับ เหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง นี่ กดคันเร่งเบาๆนะ เฮ้ย ทะยานใช้ได้นะ อันนี้คือลองแบบคันเร่งน้อยๆก่อนนะครับ กดขึ้นคันเร่งมามีพลังมากขึ้นนะ 80 120 3 2ลองดูเวลานะครับ ถึง120เท่าไหร่ ไม่ได้ซัดโค้งเต็มเหนียวนะครับ เพราะว่า MU-X ไม่ใช่รถซิ่งอยู่แล้ว เราเข้าแบบธรรมดาธรรมดาไป โอ้โห S นิดเดียว ESC ทำงานละ เดี๋ยวลองกดนะครับ จาก 80 นะ ตรงนี้ทางขึ้นเนินหน่อยๆอ้าวไป อาจจะเป็นเพราะว่ามันขึ้นเนินเนี่ยนะ แต่ก็รู้สึกได้ว่าก็ดูจะไหลกว่าตัว 1.9 นะครับ แต่ยังไม่เท่าตัว 3.0 นะ อ๋อ รถยังโยอยู่นะครับ ต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้วมันเป็นรถบ้านนะจ๊ะ เบรก ไหนลองโค้งดูหน่อย ESC ทำงานตลอดเลย เท่าที่ลองดูเนี่ยผมว่าการตอบสนองนะครับช่วงกดคันเร่งประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยดีขึ้น นี่เมื่อกี้คือระบบ ESC ตัดอีกแล้วนะครับเพราะนั้นซัดหนักไม่ได้เลยครับ ซัดหนักไม่ได้แล้วก็ไปค่อยๆเนี่ย กดคันเร่งแบบครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยไปดีขึ้นกว่า 1.9 เดิม 1.9 เดิมเนี่ยมันจะไปแบบ ออกจะแห้งเหี่ยว จริงๆ 1.9 เนี่ยถ้าลากรอบแบบสุดๆอ่ะมันเร็วนะเร็วพอได้แต่ว่าช่วงกลางกับต้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรง เดี๋ยวพอออกโค้งนี้เดี๋ยวผมจะลองกดจมดูนะครับดูว่าทำความเร็วเป็นยังไงบ้าง ลองเริ่มจากความเร็วต่ำๆก่อน นี่นะครับ60กด เกียร์8จังหวะนะครับ kick down ไวกว่าตัว6จังหวะหน่อยนึง ไปครับ110 120เบรก จะลองความเร็วทางตรงดูนะครับได้เท่าไหร่90นะครับ100 120 130 140 150เบรกครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยประสิทธิภาพตัวเครื่องถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ว่า มันไม่ได้แบบ พลิกแบบจากของเดิมไปในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนักนะครับสมมุติว่าถ้ากดคันเร่งฟลอร์เต็มแล้วลากรอบเนี่ยผมว่าไปเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ 15-20% ไม่เกินนั้น คือถ้าคุณขับ 3.0 แล้วมาเทียบกับ 2.2 เนี่ย 3.0 ยังแรงกว่าชัดเจนถ้ากดคันเร่งเต็ม 100% นะฮะ เสียงเครื่อง ก็ดังเหมือนกันไม่ค่อยต่างจากเดิมมีเสียงท่อแบบอูมๆนำมาหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวลองเป็นเกียร์โหมดแมนนวลดู มีเกียร์3อยู่นะครับเฮ้ยการตอบสนองไวนะเกียร์ เดี๋ยวลองการตอบสนองคันเร่งดูนะครับ ออกจากโค้งปุ๊บนี่ทอง กด ดีเลย์คันเร่งยังมีอยู่แต่ว่าก็
มาเลยครับมีเรื่องตรงมาเลย
น้อยลงนะครับน้อยลงกว่ารุ่น 1.9
จะเดินเขาขึ้นว่า สามรอบใหญ่ ซ้ายด้านตรงกลวยนะครับ ตรงนั้นนะครับ เข้าซ้ายเลยครับ เข้าซ้ายเลย
เดี๋ยวลองดูเนื่องจากเราไม่สามารถหยุดกลางสนามได้นะครับ ไม่สามารถหยุดทำสู่100กลางสนามได้เดี๋ยวจะโดนด่าเดี๋ยวจะลองดูว่าแต่ละเกียร์ได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะฮะ เกียร์2นะ เกียร์2ได้สุดประมาณ54เกียร์3ได้สุดประมาณ78ครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้เกียร์8จังหวะนะฮะก็คือ เกียร์ต้นนะครับเรียงอัตราทดได้จัดกว่า6 speed ของเดิมแล้วก็พอเกียร์สุดท้ายคือเกียร์8เนี่ยมีอัตราทดเท่ากับเกียร์6ของเดิมนะครับอัตราทดรวมนะคือเฟืองท้ายคูณอัตราทดเกียร์แล้วเนี่ย พอได้แบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อัตราทดเกียร์ระหว่าง1ถึง8เนี่ยมันจะชิดมากเลย นะครับ เนี่ยครับ โค้งนี้ปกติถ้าเป็นรถอื่นผมเข้าเป็น100อะครับ อันนี้คือเข้า80ปุ๊บ ESC ตัดตลอดเลยเพราะนั้นไม่มีประโยชน์ที่ผมจะแบบซัดจมเต็มที่นะฮะในสนามนี้นะลองดู อัตราเร่งนะครับ80ไป120ผมลองจับเวลาดูนะครับได้ประมาณ8วิกว่าๆ เดี๋ยวลอง manual mode จากเกียร์2ดูนะครับอ้าว3 2กด ตึ๊บ3ขึ้น4เกียร์4น่าจะสุดได้แถวๆประมาณ100นิดๆนะฮะเนี่ยได้ประมาณ106กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รู้สึกว่า
เบอร์สี่เตรียมพร้อมเบอร์สี่เตรียมพร้อมนะครับ
ช่วงเกียร์ต้นๆนะครับเกียร์ต้นๆนั้นคันเร่งจะยัง
เบอร์สี่เตรียมพร้อมนะครับ
delay อยู่หน่อยๆเหมือนเดิมแต่ว่าพอเป็นเกียร์3ขึ้นไปแล้วนะครับการตอบสนองคันเร่งเนี่ยคมขึ้นดีขึ้นกว่าสมัยเป็น 1,900 จมเลย
โอเคครับพร้อมนะครับเบอร์สี่พร้อมแล้วออกได้เลยครับ
มันค่อยสนุกขึ้นหน่อยแหมมันต้องอย่างนี้ พูดไปก็คือในรุ่นนี้นะผมว่า พละกำลังอ่ะมันมาเป็นก้อนอ้วนๆขึ้นแรงบิดมาเร็วขึ้น แต่เดิมเนี่ยคู่แข่งของเขาคือ Fortuner 2.4 เนี่ย Fortuner เนี่ยจะได้ดีในเรื่องแรงบิดรอบต้นกับรอบกลางมันดีกว่า 1.9
เบอร์สี่เตรียมพร้อมนะครับเบอร์สี่
แต่ว่าพอมาเป็นโฉมนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ข้อเสียในเรื่องรอบต้นนะครับรอบต้นกับรอบกลางเนี่ยผมว่ามันบรรเทาลง เหมือนกับว่าคุณได้รอบปลายดีกว่าตัว 1.9 เดิมหน่อยแต่ช่วงรอบต้นเนี่ยก็น้องๆ Fortuner ในภาพรวมออกมาผมดูอัตราเร่งแล้วนะโดยเฉพาะช่วงเร่งแซงเนี่ยดูแล้วจะเร็วกว่า Fortuner และเร็วกว่า 1.9 เดิม เพราะว่าไอ้ 1.9 ตัวเดิมนั้นนะครับช่วง 80 ไป 120 เนี่ยมันจะต้องมี อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมี 10 วิแล้วกันถ้าเป็นผมขับแต่เมื่อกี้ผมลองเนี่ยผมเห็นแถวๆประมาณ 8.5 วิเพราะฉะนั้น เครื่อง 2.2 ลิตรนะครับตัวใหม่ MAXFORCE รวมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่เนี่ยผมว่ามีผลเรื่องสมรรถนะครับ ตอนนี้ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ต้องการจะแรงแบบโอ้ไปแข่งกับใครจริงๆนะเอาแค่แบบอยากขับทุกวันอย่างแบบมีความสุข ไม่ต้องกลัวว่ารอบต่ำๆแรงมันจะห้อยมันจะน้อยนะตอนนี้ผมว่า 2.2 ทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ต้องเข้าใจนะว่าที่ผมพูดว่าดีขึ้นเนี่ยในคำว่าดีขึ้นคือในความรู้สึกนะรอบต้นโอเคครับดีขึ้นเยอะแต่ถ้าเป็นช่วงรอบปลายๆผมว่าดีกว่าเดิมประมาณ 15-20% นี่คือสรุปการทดสอบนะครับสำหรับตัว MU-X 2.2 MAXFORCE ครับผม ครับและนี่ก็คือการขับ Isuzu MU-X พลัง 2.2 ลิตร MAXFORCE ตัวใหม่นะครับผมในโฉม RS นะครับจากที่ขับมาขอเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าบางอย่างก็อาจจะลืมพูดตอนอยู่ในรถนะฮะผมว่าอย่างแรกเลยคนจะถามว่าแล้วตีนต้นดีขึ้นไหมคำตอบคือดีขึ้นครับอัตราเร่งช่วงออกตัวนะครับช่วงกดครึ่งคันเร่งเนี่ยทะยานไปดีกว่าเดิมของเดิมมันจะไปแบบเหี่ยวๆอ่ะอันนี้คือจะไปในระดับที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่เท่า Fortuner 2.4 นะช่วงรอบต้นนะแต่มันดีขึ้นมันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คืออัตราเร่งช่วงหลัง 2,500 รอบไปนะครับ ไปไวกว่าตัว 1,900 ซึ่งจริงๆรุ่น 1,900 เนี่ยที่รอบสูงเนี่ยไม่ใช่จุดอ่อนของเขาอยู่แล้วตัวนี้ก็ไปลื่นขึ้นอีกพิสูจน์จากอัตราเร่งแซงนะครับ80 ไป 120 เนี่ยถ้าเป็นตัว 1,900 นะฮะผมอย่างที่ผมบอกผมลองมา 2-3 คันผมดำได้แถวๆประมาณ 10 วิทั้งนั้นแต่พอมาเป็นรุ่น 2002 นี้นะครับผมจับได้เนี่ยประมาณ 8.5 วินะครับบวกลบคือดูแล้วยังไงก็ไวกว่าตัว 1.9 ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะหายห่วงเร็วขึ้นแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามผมยังยืนยันนะครับว่านิสัยคันเร่งเนี่ยก็เป็นสไตล์อีซูซุครับเขากลัวเหมือนคนแก่กดคันเร่งจะหัวใจวายพอกดไปปุ๊บถ้าเป็นเกียร์ต้นๆนะครับเกียร์1เกียร์2เนี่ยกดไปจะพบอาการหน่วงเยอะแต่ถ้าเป็นเกียร์3เกียร์4เกียร์5ไปแล้วกดไปตอบสนองดีขึ้น เล่นเกียร์ manual mode คันเร่งก็ตอบสนองดีขึ้นกว่า 1.9 แต่ก็ยังไม่คมยังไม่สะใจเท่าที่ควรผมยังยืนยันว่าอยากให้ Isuzu ทำปุ่มโหมดสปอร์ตให้กดนะครับเพื่อให้กดแล้วคันเร่งตอบสนองทันทีทันควันขึ้นนั่นก็จะทำให้รถของ Isuzu เป็นรถที่ขับสนุกขึ้นมากครับผมแต่เรื่องการบังคับควบคุมอะไรก็เหมือนเดิมนะครับจะบอกว่าตัว 1.9 เนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวคล่องกว่า 3.0 นะเพราะว่าตัว 3.0 RS ผมขับมาเยอะแล้วตัว 1.9 เนี่ยเวลาเลี้ยวเข้าโค้งแรงๆนะรู้สึกว่าหน้ารถเนี่ยมันจะแหกไปน้อยกว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักของเครื่องบล็อก RZ4 เนี่ยมันอยู่ประมาณ 195 กิโลกรัม 200 กิโลกรัมแค่นั้นเองในขณะที่ตัวเครื่อง 4JJ3 TCX น้ำหนักเครื่องมัน 277 กิโลกรัมนั่นก็มีผลต่อการบังคับควบคุมเหมือนกันแล้วลองคิดดูนะ MU-X 2.2 แล้วได้เกียร์ออโต้ 8 จังหวะ แล้ว MU-X เครื่อง 2.2 หรือ Isuzu เครื่อง 2.2 MAXFORCE เนี่ยแปะกล่องจูนนะครับ ECU Shop เนี่ยพี่ยุทธบอกแล้วนะครับว่าแรงม้าขึ้นไปแถว 245 แรงม้า แรงบิดขึ้นไป 515 นิวตันเมตร ลองคิดดูดิว่า น่าจะพอแล้วเนาะน่าจะแรงเหลือพอเลยนะครับส่วนเรื่องอื่นของการขับใน track อะผมพบว่า MU-X เป็นรถที่ขับในสนามวันนี้ไม่สนุกอะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของมัน เวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยบางทีรถมันไปได้เรารู้สึกว่าถึงย้วยแต่มันเกาะได้แต่ระบบรักษาการทรงตัวเนี่ยตัดเร็วตัดเข้ามาแบบคอยห้าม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 ตลอดแต่ในขณะเดียวกัน ในสนามเดียวกันนี้ผมได้มีโอกาสลอง Isuzu D-Max ตัวยกสูงนะที่เป็นเครื่อง 2002 เกียร์ออโต้เหมือนกันบางโค้งเนี่ยที่ระบบรักษาการทรงตัวของ MU-X มันตัดเข้ามานะฮะ D-Max ปล่อยเลยให้ยัดได้เต็มที่กลายเป็นว่า D-Max ขับสนุกกว่าซะงั้น แล้วพอตัวรถเบากว่าอัตราเร่งมันก็เร็วกว่าด้วยอ่ะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นข้อมูลกันนะครับโดยรวมเนี่ยผมพูดได้เลยว่าตัวรถหลักๆเหมือนเดิมแต่การมีเครื่อง 2.2 ตัวนี้เข้ามาผมว่า คนที่ไม่อยากซื้อเครื่อง 3.0 คนที่ยังไม่อยากใช้เครื่องใหญ่อะน่าจะประทับใจมากขึ้นในรถอย่าง MU-X นะครับที่เป็นรถ SUV พื้นฐานกระบะนั้น คนที่ซื้อจริงลูกค้าที่ซื้อจริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา 70% นะครับซื้อเครื่อง 1.9 อีก 30% ซื้อเครื่อง 3.0 เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเครื่องบล็อกเล็กเนี่ยมีความสำคัญต่อ Isuzu มากมันมีความคุ้มค่าที่จะพัฒนาเครื่องบล็อกนี้มาเพื่อเอาใจลูกค้ากลุ่มใหญ่กลุ่มนี้แล้วก็ผมคิดว่าเบื้องต้นนะ Isuzu ทำได้โอเคไม่ถึงกับว้าวไม่ถึงกับหลุดโลกแต่ผมว่ามันเป็นรถที่น่าขับขึ้นสรุปแบบนี้แล้วกันครับวันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ